เดินทางไปเมืองบาดาล
หัวพญานาคตรงจ้ะ
ล่องเรือไปภายในถ้ำจ้า
ที่เขาจะแบบ
พญานาค
เฮาต้องเดินไป
สวยงามมากเลยจ้าสวยงามมาก
อ๋อเหรอ
ไม่เคยคิดเลยจ้าว่าใต้พิภพจะเจอบรรยากาศที่สวยงามอย่างนี้
ประมาณ
เต็มปากถ้ำเลย และแล้วเราก็มาถึงถ้ำนางแอ่นสายล่องเรือเลยจ้ามากเลย
ที่นี่นะ
แล้วหินมาแล้วเราก็ต้องเดินทางต่อจ้า เราจอดเรือไว้เดินเมืองบาดาลจ้า
แล้ว ลงเมืองบาดาลใช่ไหม
ที่ค้างคาวเป็นภูเขาเลยจ้า การที่เราจะมาเที่ยวถ้ำบาดาลนะจ้าเพื่อนๆ เรามาได้เฉพาะหน้าแล้งจ้า หน้าฝนไม่มีโอกาสมาเลยจ้า เพราะว่าน้ำท่วมหมดเลยจ้า บริเสาค้ำเมืองบาดาลนะจ้าเพื่อนๆ ธรรมชาติได้ประดิษฐ์ประดอยได้สวยงามมากเลยจ้า เหมือนเพชรเหมือนพลอย มาความสวยงามเริ่มบรรเจิดเจิดจ้าแล้วนะจ้าเพื่อนเพื่อนๆ
ตรงนี้แบบจะเป็นหินยกก้อนที่ใหญ่ที่สุดในถ้ำเมืองบาดาล
และแล้วเราก็มาเดินทางมาถึงเมืองบาดาลแล้ว สวยงามมากเลยจ้าเพื่อนๆ หาคำบรรยายไม่ถูกเลยจ้า
แบบจะเป็นแบบคล้ายๆกับหอยพญานาคตรงนั้นละกา
ธรรมชาติได้เจียระไนได้สวยงามมากเลยจ้าเหมือนเอาเพชรเอาพลอย
ด้านบนแบบจะมีคล้ายๆกับพระพุทธรูปตรงนั้น
มาประดับประดาได้สวยงามเต็มท้องพระโรงในเมืองบาดาลเลยจ้าเพื่อนๆแต่ก็ยังเสียดายว่าเราไม่ได้ถึง
จะเป็นแบบหินน้อยละกา ย้อยลงมาคล้ายๆกับพระฤาษีนั่งสมาธิเขาเจ้าจะเอิ้นว่าพระ
สุสานพญานาคสวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องน้องหมาพาตะกุยใหม่แล้วนะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปน่ารักๆจากครอบครัวของเราจ้าวันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวประเทศลาวจ้า จ้า ตื่นเช้ามาย่าทานตะวันก็ไปเที่ยวลาวต่อเลยนะจ้าค่าเรือ60 บาทจ้าย่าทานตะวันใช้ทางเรือนะคะเพราะว่าชมทิวทัศน์ทางเรือแล้วมันสวยงามจ้าเพื่อนๆมันได้ฟินด้วยลงเรือข้ามลาวไป60 บาทดูซิเราจะไปเที่ยวที่ไหนมั่งตามมาตามมา เราเดินทางมาครั้งนี้เราไม่มีกะเกณฑ์อะไรเราไปหาดาบหน้าไปผจญภัยกันดาบหน้าหรือจ้าเพื่อนๆดูซิเราไปเจออะไรมั่งหนทางอยู่ข้างหน้าไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นกับพวกเรานะจ๊ะเพื่อนๆ เราจะไปผจญภัยกันแล้วในถิ่น ประเทศลาวจ้า
ร้านเที่ยวแล
เราใช้เงินท่องเที่ย้วครั้งนี้ล้านกว่าบาทจ้าเพื่อนๆตกไปแล้วเงินไทยก็
วรวยขนาดไหน พกเงินล้านไปเที่ยว
5,000 บาทจ้าเราเช่ารถเข้าไป 3,000 บาทจ้าเพื่อนๆเดินทางไปตรงไหนก็ได้แล้วแต่เราต้องการจ้าภายใน1วันนี้ เราก็เดินทางไปอยากไปไหนก็ชี้เข้าไปเขาแนะนำตรงไหนก็ไป ไปกับเขาเราไปครั้งนี้เรายอมรับว่าเราได้ คนขับรถที่ดีมากคือบริสุทธิ์คือไม่มีเล่ห์เหลี่ยมสำหรับนักท่องเที่ยวเลยจ้า
ทำน้ำไหลออกมาพ่อ
เพราะโตเป็น เด็กที่ไม่มีงานทำจ้ามีรถแต่ไม่มีงานทำก็เลยเพื่อนเขาแนะนำให้มา ขับรถให้ป้าเที่ยวจ้าเพื่อนๆก็เลยโชคดีของพวกเราไป เราไปลุ้นด้วยกันถามโตว่าไปเคยไปตรงนี้ไหมไม่เคยตรงนั้นเคยไหมไม่เคยงั้นป้าพาเที่ยวก็แล้วกันโตเป็นคนขับรถให้ป้าเที่ยวก็แค่นั้นเองจ้า เหมือนโมเมนต์ลูกชายพาพ่อแม่ไปเที่ยวนะจ๊ะเพื่อนๆโตไม่รู้อะไรสักอย่างขับรถเป็นอย่างเดียวจ้า ไปไหนก็ไป เหมือนเขาได้เที่ยวไปในตัวเลยจ้าไกด์คนใหม่ของเราแวะปั๊มเราก็มากิน เผลอกันนะจ๊ะแล้วก็ มีกาแฟอเมซอนลาวด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆกาแฟอเมซอนลาวจ้าบรรยากาศในปั๊มของเขาจ้าเพื่อนๆ มันก็ใช้ได้อยู่นะบรรยากาศในปั๊มจ้า เดินทางต่อนะจ๊ะมีแต่การเดินทางจ้าเพื่อนๆที่นี่เรียกว่าถ้ำพระจ้าเพื่อนๆเคยมาครั้งหนึ่งแล้วว่า เข้าไปในถ้ำน่ะจะมีหิน งอกหินย้อยเนี่ยสวยงามมากเลยจ้าแต่มาคราวนี้น้ำเยอะเข้าไปไม่ได้จ้า น้ำเต็มปากถ้ำเลยเลยอดเลยจ้าเพื่อนๆพลาดไปแล้วเนอะแล้วตรงไหนที่เขาบอกเป็นสุสานพญานาค
เฮาต้องเดินไป
อ๋อเหรอ
เดินไปประมาณ
และแล้วเราก็มาถึงถ้ำนางแอ่นจ้าเราไม่เที่ยวข้างนอกเราล่องเรือเลยจ้าเพื่อนๆเพราะเราพลาดถ้ำพระมาแล้วแล้วเวลาก็เหลือน้อยเราก็เลยอาศัยล่องเรือเลยจ้าทิวทัศน์สวยงามมากเลยจ้าเพื่อนๆโอ้สวยมากๆเลยแล้วหินงอกหินย้อยก็ยังบริสุทธิ์ไม่มีการหักเลยจ้าแล้วเราก็ต้องเดินทางต่อจ้าเราจอดเรือไว้แล้วเดินทางด้วยเท้าจ้าเพื่อจะไปเมืองบาดาลจ้าเพื่อนๆเมืองบาดาล
ไอ้นี่ทางลงเมืองบาดาลใช่ไหม
สิ่งที่เราเจอครั้งแรกคือขี้ค้างคาวเป็นภูเขาเลยจ้าเพื่อนๆเป็นภูเขาเหล่ากาเลยตอนนี้ค้างคาวหนีไปหมดแล้วจ้าเพราะว่ากลัวแสงไฟจ้าเพื่อนๆเหลือจะแต่ขี้ไว้ให้เราดูจ้าเป็นภูเขาเลยจ้าเพื่อนๆเยอะมากการที่เราจะมาเที่ยวถ้ำบาดาลนะจ้าเพื่อนๆเรามาได้เฉพาะหน้าแล้งจ้าหน้าฝนไม่มีโอกาสมาเลยจ้าเพราะว่าน้ำท่วมหมดเลยจ้าบริเวณนี้ไกด์บอกเราจ้าว่าน้ำท่วม แล้วเราก็มาถึงเสาค้ำเมืองบาดาลนะจ๊ะเพื่อนๆธรรมชาติได้ประดิษฐ์ประดอยได้สวยงามมากเลยจ้าเหมือนเพชรเหมือนพลอยมา เจียระไนอยู่ในเสานี้เลยจ้าเพื่อนๆระยิบระยับเล่นกับแสงจ้าไม่น่าเชื่อเลยนะจ้าว่ามันเป็นธรรมชาติสร้างมาจ้าความสวยงามเริ่มบรรเจิดเจิดจ้าแล้วนะจ้าเพื่อนๆตามต่อตามต่อจ้านี่ถึงท้องพระโรงนะจ้าเพื่อนๆ
ตรงนี้แบบจะเป็นหินยกก้อนที่ใหญ่ที่สุดในถ้ำเมืองบาดาล จะเป็นแบบสีแบบ สอบแสงแบบงาม
จะอัดวิดีโอนะ เดี๋ยวอัดวิดีโอหน่อยนึงให้เขาบรรยายไปด้วย
เดี๋ยวเฮาไปทางนั้นแบบจะเป็นแบบคล้ายๆกับหอนพญานาคตรงนั้นละกาด้านบนแบบจะมีคล้ายๆกับพระพุทธรูปตรงนั้น จะเป็นแบบหินย้อยละกาย้อยลงมาคล้ายๆกับพระฤาษีนั่งสมาธิเขาเจ้าจะเอิ้นว่าพ่อปู่พระฤาษีหรือว่าแบบผู้ปกปักรักษาถ้ำนี้ แบบมันจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติเลยตรงนั้น แต่ตรงนี้เขาที่เขาจะบอกว่าเอิ้น
แล้วเราก็เดินทางกลับนะจ๊ะเพื่อนๆเราไม่ได้ไปถึงสุสานพญานาคจ้ะเพราะว่าเราหมดเวลาก่อนจ้าเราต้องกลับเมืองไทยก่อน6 โมงจ้าเพื่อนๆคราวหน้าถ้ามีโอกาสจะไปเที่ยวอีกนะจ้าเพื่อนๆวันนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า